วันนี้นะครับเรามาที่หอโหวด หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ มีสมาชิก สมาชิกมีมักกี มีป้าผล
ถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายรูปก็คนถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวให้
ยายกาบน้องเกล น้องฮัตยาและป้าเอกนะครับ
ได้ได้
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะขึ้นหอโหวดกันนะครับ ก็จะมีบัตรนะครับ บัตรให้ขึ้นหนึ่งใบ น้องฮัทยามีบัตรให้ขึ้นค่ะ น้องฮัทยาเข้าแถวขึ้นนะครับตอนนี้เราก็เข้าแถว ขึ้นเป็นแถวเป็นระเบียบนะครับขึ้นหอโหวดกันนะครับ นะครับขั้นตอนการขึ้นนะครับเราก็รอ นะครับ การขึ้นหอโหวตเราก็ต้อง มีบัตรมาสแกนนะครับ คิว อาร์ Code โอเค ครับต่อ ครับแล้วก็เข้าลิฟต์นะครับ ก็จะมาลิฟต์พาเราขึ้นนะครับผม ครับตื่นเต้นไหม ชั้นสามสิบเอ็ดนะครับเราก็มาถึงชั้นสามสิบเอ็ด ชมวิวโอ้วิวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีอะไรมั่งคะอ๋อ ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้นี่บึงบึงบึงพลานชัยนะครับโอ้วิวบึงพลานชัย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนหอโหวตนะครับอยู่ชั้นที่สามสิบเอ็ด ครับเดี๋ยวไม่อยากกันนะ หัวหัวหัวยันนะ เดี๋ยวนี้เขาเขามีจุดให้ดูดิว่ามีอะไรบ้างเนี่ยหนึ่งจุดที่หนึ่งที่เราเห็นอยู่ทางโน้นเนี่ยลำห้วยเหนือจุดที่สองวัดเหนือวัดเหนืออยู่ทางไหนจุดที่สามวัดโคกนารามส่วนเจ็ดวัดศรีนครินทร์จุดที่สี่อ๋อนี่ไงครับ ร้อยเอ็ดนะครับก็จะมีป้ายบอกจุดอยู่เป็นสัญลักษณ์ พิธีกรว่าไงครับ เดินวนนะฮะ ก็จะรูปเป็ด หยอดเหรียญไหมดูสิมีอะไรมั่งพี่เกล เอาเอาเหรียญสิบให้หยอดดูสิ ให้พี่เกลดูมีอะไรมั่ง มีเหรียญสิบไหม
เบิ่งบ่
ยากเลย นะครับอันนี้คือบึงพลานชัย ไปไปนะครับเราขึ้นอยู่ชั้นสามสิบเอ็ดเราก็จะไปชั้นที่สองครับดูคณะเราจะรอดหรือเปล่างานนี้ครับ มาเลยครับโอ้สีม่วงนะครับข้างบน อืม อย่าเบาขนาดนะไปขึ้นไปข้างบนอย่าเบา ดันใหญ่ใหญ่ดันใหญ่หน่อย
คนเดียวก็ พอ บอกขอ
นะครับสมาชิกอาจารย์ใหญ่ยังคะ ใช่ไหมยังไม่ใหญ่ค่ะ ชั้นสามสิบห้าพุทธพิมานมงคล มีทางขึ้นอีกบ่ อันนี้อันนี้ไม่มีอะไรมันลุ่งมันลุ่ง อันนี้มันลุ่ง ไปข้างบน นี่เราอยู่จุดเรียกว่าสกายวอล์กนะครับชั้นสามสิบห้าลมเย็นชื่นใจสดชื่นมากครับผม ดูสมาชิกเรานะครับโอ้ลมพัดหมวกขันยาเปิดเลยค่ะ และสมาชิกค่ะ สมาชิกค่ะอ้าวสมาชิกไปไหนเลย ไปไปดูสกายวอล์กโอ้ตรงนี้เสียวค่ะ โอ้ลมพัดใหญ่เย็นสบายค่ะ เนี่ยไหนยายเดินถึงไหนแล้วยายเดินถึงไหนแล้วคะ จ้าก่อนจ้าอย่าจ้า จุดสกายวอล์กเย็นชื่นใจค่ะ ครับ อ๋อออกทางนี้ได้ไหมฮะ ได้ค่ะ โอ้สกายวอล์กตรงนี้ถ่ายรูป ไม่ ดูกล้าเดินไหมอ่ะ เป็นสกายวอล์กนะฮะ คือบ๊อบไม่กล้าเลย เสียว เสียว มามา
เอาเอาเอาแบบเหมือนเหมือนเหมือนได้ยืนอ่ะ
ตอนนี้เรามาชั้นสามสิบก็จะมีจำหน่ายกาแฟ นะครับ สั่งตรงนี้เลยเอาตังมาเอาตังในกระเป๋ากระเป๋าตังไหนครับมีเคาน์เตอร์นะครับขายกาแฟ
ยายเอาอะไรป้าฝน
นะ ผิด
จะไป จากบ้าน ก็สงสารคุณ แม่ เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ หากิน บ่พอ จะมีผู้ใด
เกตนครบึงพลานชัยร้อยเอ็ดครับ คือซุ้ม หอโหวด
บ่ขอนอกใจ